สวัสดีครับ
เป็นไรมา
น้ำท่วมสุโขทัยครับเลยก็พาลูกมาข้าวไม่ได้กินมาหลายวันแล้วกินแต่อะไรลูก
พระเจ้าพ่อพระเจ้าพ่อ
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวครับผม
ก็ไม่ลำบากดิก๋วยเตี๋ยวก็ยังยังแพง
ก๋วยเตี๋ยวในวัดจ้ะหลวงพ่อก็มาให้อีกทีนึง
อ๋อกินข้าววัด
ไหนลองเล่นลิเกดูดิ
อะไรแกเสียใจมา
อ่ะ ร้องไห้
แฮ่
อันนี้อะไรแฮ่นี่คืออะไร
คือเสียใจมาก
เอางี้นะฉันรู้แผนแล้วแต่เองสองคนมานั่งนี่เลย
อ่ะได้ทำไมครับ
นั่งคุยกันไงวางแผนไงอยากขายของไหมมาที่
อ๋อที่ของพี่เหรอเนี่ย
เออจะคุยอะไรให้นี่มานี่
ครับ
เอางี้นะแผนนะเก็บเงินดีๆเดี๋ยวพอใครมาซื้อของนะฉันจะเล่าว่าเองสองคนเนี่ยลำบากโดนไฟไหม้เหลือของแค่นี้เรามาขายเข้าใจเป้าแล้วทำเป็นเศร้าๆเศร้าดิร้องไห้
โอ้โห
ร้องมากกว่านี้
เอา
มาแล้ว
ขายอะไรกันมานะ
ไม่ไม่
โอ้ยของเต็มเลย
น้อง
ไอ้น้องขายอะไรกันนะ
อ๋อพอดีว่าคือผมนะครับมาช่วยคุณพ่อแล้วก็ลูกเขาเนี่ยครับขายของเพราะว่าเขาบ้านไฟไหม้ครับเหลือของแค่นี้
ของเก่าเหรอ
ของที่บ้านเขาเอามาขายเหรอ
ไฟไหม้หมด
อ๋อช่วยเขาอะเหรอ
เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าแตะ
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่ไม่ได้เลยนี่หายากเลย
หายากอะไรตลาดนัดเพียบเลยไอ้รีโมทเนี่ย
นี่เป็นรีโมท
รีโมทอะไรเนี่ย
รีโมทพิเศษพี่
มันพิเศษยังไงวะ
คืออันเนี้ยมันกดแล้วมันสามารถหยุดได้
หมายถึงว่าทีวีหยุดเหรอ
สั่งคนก็หยุดได้พี่
สั่งคนหยุดได้มึงบ้าเปล่า
นี่คือไม่ขยับนะฮะไม่ขยับนะพี่นิ่งนะครับแข็งเลยนะฮะนี่คือนิ่งแล้วนะฮะนิ่งนะฮะนี่นะฮะนิ่งจริงๆนะครับตาก็ไม่โกรธด้วยนะครับเฮ้
อะไรอะไร
ใจหายครับใจหายอย่านะครับหยุดอยู่นะครับตามเกมตามบทนะครับอย่านอกบทอย่าทำครับหยุดได้ออนมานั่งแทนกู ออนมานั่งนี่
เอาแจ็คนั่งฮะแจ็คนั่งนี่
เฮ้
เออ
เห็นไหมฮะ
เฮ้ยขนาดนั้นจริงเหรอวะ
โอ้พี่อันนี้หายากพี่อันนี้ขายแพงครับนี่ผมสั่งหยุดขายก็ได้พี่นี่จริง
มันจะเป็นไปได้เหรอวะ
หยุด นะแล้วตบแรงด้วย ไอ้นี่ไอ้นี่ตบแรงแต่ตกลงยังโอเคตบจริงเลย
กำลังก็ดี
ใช่นี่ตบจริง
เขาเล่นอะไรเขาเล่นหนักหน่วง
นี่หยุดทั้งเทปก็ยังดีเนี่ย เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย
อ๋อจะซื้อของ
อ๋อจะซื้อของ
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
เอาแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหม
เออเซอร์ไพรส์เลย
หมวยหยุด
เอาละครับหมวยหยุดได้เหรอวะเนี่ยได้ครับเป็นแต่เนื้อต้องตัวได้เลยเหรอ
อย่างไปเลยครับไป
เฮ้ยชอบ อย่าเพิ่งเพสิกูยังไม่ได้ทำอะไรอย่าเพิ่งเพสิกูยังไม่ได้ทำอะไร
แม่งบ่นเยอะเลย
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี